อ่าครับสวัสดีครับ อ่าสำหรับเครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับเนี่ยครับอ่าซัมซุงประเภทนี้นะครับ อ่าที่มีผาฝาสองชั้นแบบนี้นะครับ อ่าบางครั้งอ่ามันปิดไม่สนิทนะครับมันปิดไม่สนิท เนื่องจากว่าสปริงด้านในของมันนะครับอาจจะติดขัดนะครับเนื่องจากว่าอ่ารุ่นนี้นะครับเขาจะมีสปริงอยู่ข้างล่างนี่ครับสองตัวนะครับฝั่งโน้นฝั่งนี้นะครับ อ่าทีนี้เวลามันซักไปนะครับฝาของมันนะครับ ตอนที่มันปั่นมานะครับมันจะเด้งขึ้นนะครับมันจะเด้งขึ้นมานะครับทำให้เซ็นเซอร์ไม่ทำงานมันก็เลยหยุดการจ่ายน้ำหยุดการทำงานเลยนะครับคือซักไม่จบว่างั้นนะครับ อ่าทีนี้เราต้องเข้าไปเช็คดูว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับแต่ตรงนี้ครับ มันน่าจะติดขัดที่สปริงนะครับและทีนี้ มีพี่น้องถามมาก่อนหน้านั้นนะครับว่าฝาตัวนี้เราจะถอดออกมาทำความสะอาดได้ไหมครับได้ครับเนื่องจากว่าด้านในของมันนะครับแถวข้างล่างนะครับก็อาจจะมีเศษผงซักฟอกบ้างเศษฝุ่นบ้างอะไรติดก็ดูสกปรก เหมือนกันนะครับทีนี้เราจะมาเอาออกนะครับเอาฝาตัวนี้ออกแล้วเราจะไปดูสปริงของมันอยู่ด้านไหนกันแน่นะครับอ่าเพราะว่ามันที่ผมชี้ไปเมื่อกี้ครับมันจะอยู่ตรงข้างล่างนี่ครับสปริงมันติดขัดเราฟังเสียงก็รู้นะครับ เนี่ยครับมันจะค้างอยู่แบบนี้ครับ ปกติถ้าเราลงมาแบบนี้นะครับนี่ครับมันก็ไม่สนิทอยู่ดีนะครับไม่สนิทถ้าเป็นอาการแบบนี้นะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับอ่าปล่อยให้ลูกค้าไปนะครับเขาซักไปแป๊บเดียวนะครับอ่าเซ็นเซอร์มันจากนะครับติดติดดับดับเลยนะครับนะครับมันไปไม่ได้นะครับเรากดไว้แบบนี้นะครับอ่าพอมันปั่นหมาดนะครับการปั่นหมาดมันจะเขย่านะครับพอมันเขย่ามันก็จะไอตัวนี้ก็จะเด้งขึ้น เนื่องจากว่าสปริงนะครับอ่ามันดันไปไม่สุดล็อกมันทีนี้มันคลายออกมาก็ไม่สุดล็อกมันบางครั้งถ้าเราจะเปิดฝาปุ๊บมันก็ กลับมาเหมือนเดิมเห็นครับมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับมันไม่เด้งกลับมันมันมันไม่ตีกลับเลยนะครับอ่าปกติมันจะต้องดันขึ้นฝาไปนะครับดันฝาขึ้นไปค้างนะครับทีนี้มันดันไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าไอ้สปริงด้านล่างนี่ครับ <coughs> มันอาจจะติดขัดทำให้แรงสปริงนะครับแรงสปริงที่ดันไปดันมานะครับไม่อยู่ในตำแหน่งของมันเนื่องจากว่ามันจะต้องติดขัดนี่แหละครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปไปดูกันนะครับว่าข้างล่างมันเป็นสปริงนะครับทีนี้ปัญหาของเราต้องถอดน็อตสี่ตัวนี้ออกเลยนะครับนะครับอ่าถอดน็อตยึดอ่าฝา cover ตัวนี้นะครับอ่าสี่ตัวตัวนี้ครับ อ่าด้านหลังสองตัวด้านหน้าสองตัวยกฝาขึ้นมานะครับเราจะเข้าไปดูกันเลยนะครับว่าสปริงมาอยู่ตรงไหนกันนะครับ อันนี้นะครับ อ่าสปริงจะอยู่ด้านล่างนี่นะครับอ่าตอนนี้อ่าข้างล่างข้างในนี้นะครับอ่าตอนนี้ครับเราอาจจะอ่า ยกขึ้นไปไม่ไม่ถนัดนะครับเนื่องจากว่าอ่าฝาตัวนี้นะครับฝากระจกตัวนี้มันหนักครับอ่าถ้าเราไม่ถอดออกนะครับเดี๋ยวมันงัดออกไปทางโน้นนะครับมันอาจจะแตกหักได้นะครับที่ล็อกของมันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาฝาตัวนี้ครับออกมาก่อนนะครับออกก็ไม่ยากนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่ก็ทำได้นะครับถ้าเราไม่เคยทำก็ทำไม่ได้เหมือนเดิมนะครับเอาละครับเราไปดู อ่าเอาออกง่ายนิดเดียวนะครับ อ่าเห็นไหมครับอ่าตรงนี้จะมีอ่าสติกเกอร์ปิดไว้นะครับสองอ่าสองฝั่งเลยนะครับฝั่งโน้นและฝั่งนี้นะครับ มันจะมีสติกเกอร์ปิดไว้ทีนี้เราก็เอาสติกเกอร์นี้ออกเราก็จะเห็นน็อตเลยนะครับน็อตจะอยู่ตรงนี้สองตัวนะครับข้างละสองตัวเราถอดน็อตสองตัวนี้ออกปุ๊บเราก็ยกตัวนี้ขึ้นได้เลยนะครับ อ่านี่ครับจะมีสติกเกอร์ติดไว้นะครับปิดน็อตไว้นะครับทีนี้เราจะถอดน็อตสองตัวนะครับอ่าสองด้านโน้นเลยครับด้านโน้นกับด้านนี้นะครับเราก็ถอดตัวนี้ออกไปได้เลยนะครับ เอาละครับด้านนี้ออกแล้วเดี๋ยวเราไปเอาด้านโน้นออกนะครับ เอาละครับแค่นี้เองครับเนี่ยครับ เราถอดน็อตอ่า ข้างละสองตัวนี้ออกเราก็สามารถยกขึ้นได้เลยนะครับเนี่ยครับยกฝานี่ออกได้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่าทีนี้เราจะมาทำความสะอาดนะครับ อ่าแถวๆช่องพวกนี้นะครับที่เป็นคราบอะไรติดนะครับมันก็จะมีเดยแค่นี้เองครับ <laughs> เดยเดยแต่ละข้างของมันนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ จะมีเดยไว้อ่าเดยตัวนี้ครับจะถูกสปริงด้านในครับดันดันคืนมาทีนี้ถ้าเราปิดฝาลงปุ๊บนะครับอ่าสปริงนั้นก็จะเข้าล็อกของมันนะครับทีนี้มันติดขัดพอมันติดขัดแล้วเนี่ยครับมันทำให้เราปิดฝาตัวนี้ครับอ่า ปิดลงมาครับมันไม่สนิทมันพยายามดันกันไว้อยู่มันไม่ลงล็อกของมันนะครับทีนี้เวลาเราเปิดขึ้นนะครับเราเปิดขึ้นปุ๊บมันก็สปริงก็ดันไปไม่สุดนะครับไอ้ตัวนี้ก็ถอดได้นะครับเนี่ยครับถอดออกมาได้นะครับเนื่องจากว่ามันจะมีรูตรงนี้นะครับเนี่ยครับมีรูแหย่เข้าไปตรงนี้ <coughs> อ่ามันก็จะมีเหลี่ยมของมันนะครับเนี่ยครับมันก็จะมีเหลี่ยมมีมุมของมันแล้วก็เข้าตามเหลี่ยมของมันนั่นแหละครับเนี่ยครับอ่าแหย่เข้าไปตามรูของมันเนี่ยครับ เนี่ยครับทีนี้ถ้าเราดัดมานะครับ อ่าลักษณะของการปิดเครื่องปิดฝานะครับ เนี่ยครับอ่าฟังเสียงมันติดขัดแน่ๆครับ แรงเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ แสดงว่าด้านในของมันติดขัดทีนี้เราจะไปเข้าไปเช็คดูสปริงด้านในของมันว่ามันเป็นสนิมหรือว่ามันติดขัดตรงไหนทำไมมันถึงมีการเบียดและยืดหยุ่นไม่ได้ขนาดของมันนะครับเราจำเป็นที่จะต้องเอาฝาตัวนี้ออกก่อนนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวถ้าเราหงายฝาขึ้นไปนะครับไอ้ตัวนี้ครับถ้าเราไม่ระวังครับมันดีดกลับไปเลยนะครับมันทำให้ไอ้ตัวนี้ครับแตกได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่กาวแล้วก็มีกระจกวางตรงนี้เท่านั้นเองข้างในของมันก็อ่ามีสองชั้นแบบนี้นะครับ อ่าไอ้ตัวนี้เราก็ออกได้ครับเนี่ยครับไอ้ฝาตัวนี้ครับ อ่าฝาล้างซักมือเนี่ยครับมันก็จะมีที่ล็อกของมันอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยครับ อ่าเราปลดล็อกตัวนี้แล้วก็อ่าสองด้านของมันก็เอาออกไปเลยนะครับถ้าเราไม่ใช้ทิ้งเลยก็ได้ <laughs> เนี่ยครับแต่มันมาแบบนี้นะครับเราไม่ต้องทิ้งก็ได้นะครับ <coughs> เห็นไหมครับเนี่ยครับดูเดยตัวนี้ครับมันก็จะเป็นสนิมเลยนะครับ เหล็กตัวนี้ครับมันถอดได้ครับออกยากเลยเนี่ยตัวนี้แต่แสดงว่าตัวนี้ติดขัดแล้วเนี่ย เห็นไหมครับออกไม่ได้เลยเห็นไหมครับเนี่ยแสดงว่ามันติดขัดอ่ะทีนี้เราจะไปดูสปริงเลยนะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ อ๋อตัวนี้ติดขัดแน่ๆออกไม่ได้โดยปกติเขาออกได้นะครับ นี่ครับถ้าเราไม่เอาไม่เอาฝาออกนะครับ มันเด้งตีกลับไปเลยนะครับเราทำไม่ได้ <laughs> เผลอๆก็จะเอาฝามันหักไปด้วยนะครับเอาละครับสปริงอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ มันจะเลาะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็น อ่าที่ปล่อยน้ำวาล์วน้ำนะครับ เนี่ยครับสปริงจะอยู่เลาะอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยครับ เราต้องเข้าไปดูว่ามันติดขัดอะไรนะครับเวลาเรางัดด้านบนนะครับ เนี่ยครับมันต้องติดขัดนะครับอ่าตรงนั้นอาจจะระบีมันจะแห้งหรือมันอาจจะหนีบกันเกินไปนะครับมันเลยทำให้ อ่าติดขัดนะครับ นี่ครับเส้นสปริงจะอยู่ตรงนี้ครับอ่ามันคอยดันกันไว้นะครับนะครับ ตัวนี้มันจะดันกันไว้นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ครับ อ่าสปริงจะอยู่ด้านนี้นะครับมันจะมาติดขัดตรงนี้นะครับเนี่ยครับ ไอ้ตรงคอเนี่ยนะครับถ้ามันถูกน้ำถูกผงซักฟอกกระเด็นเข้าไปบ่อยๆปุ๊บตรงนี้นะครับไอ้ที่มันหนีบกันตรงนี้นะครับมันจะเป็นสนิมทำให้อ่ามัน สปริงตัวนี้ครับดันไปไม่สุดหรือว่า ปิดล็อกมาไม่สุดของมันนะครับเนี่ยครับมันก็เลยมันเลยติดขัดทำให้ฝาตัวนั้นนะครับเด้งไปเด้งมาอ่าเนี่ยครับถ้ามันจะถ้ามันจะติดขัดนะครับเห็นไหมครับ อ่าจะติดตรงนี้แหละครับเนี่ยครับ อ่าตรงนี้จะเป็นที่ฝานะครับที่ผมงัดให้ดูนะครับนะครับ เหล็กเมื่อกี้นะครับเนี่ยครับ ตัวนี้ครับฝามันจะเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าสมมุติว่าถ้าเราปิดฝานะครับอ่านี่ปิดลักษณะนี้ปิดนะครับมันมาไม่สุดเนื่องจากว่ามันติดขัดทำให้ฝาตัวนี้ครับเด้งเข้าเด้งออกทำให้เซ็นเซอร์ไม่ทำงานครับเนื่องจากว่าฝามันมีเซ็นเซอร์นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้ามาเช็คตัวนี้นะครับอ่าไอ้ตรงหัวสปริงนะครับเนี่ยครับสปริงนี่มันไม่เป็นไรนะครับ <coughs> สปริงเนี่ยครับถ้ามันไม่เป็นสนิมนะมันไม่เป็นไรมันจะมาติดขัดตรงนี้นะครับที่ผมว่าเมื่อกี้นะครับอันนี้สายเซ็นเซอร์บัง เนี่ยครับติดขัดตรงหัวนี่แหละครับมันเสียบเข้าเสียบออกเนื่องจากว่ามันเป็นสนิมหรือจระบีมันแห้งครับลองไปเช็คกันดูนะครับอ่าที่ฝาปิดไม่สนิทนะครับวิธีถอดฝาก็มีประมาณนี้นะครับอ่าสำหรับเครื่องซักผ้าซัมซุงรุ่นนี้นะครับ นี่ครับเวลาเอาลงนะครับเนี่ยครับเวลาเราเอาลงเราต้องระวังขาตัวนี้ให้ดีนะครับนะครับอันนี้เป็นขาสวิตช์ตัดถ้าเราเอาลงไม่ลงร่องมันดีๆไอ้ตัวนี้นะครับ มันก็จะไปงัดกับพวกนี้นะครับทำให้คดเวลาเราลงไปพวกไอ้ตัวนี้ครับมันมาแตะถังนะครับแตะถังตัวนี้ครับพอแตะถังแล้วสวิตช์เซ็นเซอร์ของมันก็จะไม่ทำงานเหมือนเดิมวางยาตัวเองไปในตัวเลยนะครับเนี่ยครับ ต้องเอาลงให้ดีถ้ามันได้มุมก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับเนี่ยครับ สำหรับเครื่องซักผ้าซัมซุงรุ่นนี้นะครับอ่าตอนนี้ถอดฝาออกมาแล้วก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ อ่าเราไปแก้ไขกันดูนะครับสำหรับเครื่องซักผ้าซัมซุงปิดฝาไม่สนิททำให้เซ็นเซอร์ไม่ทำงานนะครับวิธีถอดก็ถอดแบบนี้นะครับเข้าไปเช็คดูตามนั้นเลยนะครับอันนี้เดยของมันนะครับอ่าเวลาถอดมาบางตัวมันจะออกได้นะครับอย่าทำหายนะครับเนี่ยครับมันถอดได้ด้วยนะครับเนี่ยครับไอตัวที่ดันสปริงเมื่อกี้นะครับ อ่าต้องระมัดระวังครับบางตัวมันถอดไม่ได้เนื่องจากว่ามันเป็นสนิมนะครับอันนี้ถอดไม่ได้เลย <laughs> ดึงไม่ออกเลยครับสนิมกินข้างในนี่นะครับ มาทำเลยทำให้ไอตัวอ่าดันคอสปริงไว้นะครับมันเป็นสนิมนะครับ มันเข้าไม่สุดมันออกไม่สุดมันเลยทำให้ฝาตัวนี้ครับฝาตัวนี้ปิด ปิดลงไม่สนิทครับมันคอยเด้งเนื่องจากว่าถ้าเราปิดมาปุ๊บนะครับสปริงมันจะดันล็อกไว้นะครับจนกว่าเราจะมาเปิดนะครับมันถึงจะออกได้แต่ถ้ามันลอยไว้แบบนี้ปุ๊บเวลามันปั่นหมาดนะครับปั่นหมาดมันสั่นนะครับพอมันสั่นปุ๊บฝามันกระเพื่อมขึ้นมันเลยทำให้เซ็นเซอร์ของมันครับไม่ทำงานนะครับ เอาละครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับอขอบคุณมากมายนะครับที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ